อืม พระเต๋ที่นั่งรำอะไร
ขอหล่อหน่อยวันนี้ จะหล่อหรือจะอะไรไม่รู้เลย <laughs> อ่า
ตรงนี้ทำอะไร
วันนี้เหรอวันนี้ล้างรถ
เหรอ
ล้างรถอ่าปีหน้า สีขาว อ่าล้างรถอยู่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างเก็บเอาให้กิ๊บเลยอ่าวันนั้นวันนั้นที่ทำไปวันนั้นที่ลงไปคือยังไม่ได้ล้าง
ได้ได้
ยังไม่ล้างรถเพิ่งเข้านะรถเพิ่งเข้าก็เลย
ทำก็ได้ทำ
อ่าให้เพื่อนๆไปดูก่อน
ดูว่าเออเอ้ย
อ่าเอ้ยแต่สวยนะแต่สวยนะ
สวยสวย
นะสวยนะสวยนะมาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะพามาดูวันนี้จะพามาดูรถที่เรายังมีอยู่ในอยู่ในร้าน มา เอาจากข้างหลังค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นขึ้นไป
ได้ได้ได้ ซึ่งไปไหน
นี่ ดีแม็ก
สีแสบ
อ่าดีแม็กอ่าปี ยี่สิบ ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดพลาดนะถ้าไม่ผิดพลาดนะ
สี่สี่สิบ
มันเยอะหน้าตาคล้ายๆกันโอ้โหจำจำยาก อ่ามาดูทั้งสองคัน อันนี้ภาษีหกแปดนะ ภาษีหกแปด อันนี้สายบรรทุกพร้อมเลยทั้งบรรทุกทั้งหล่อ
เออ
จะไว้วิ่งใช้
ไข่ห่อ
อ่าหล่อเลย คนขาย คนขายหล่อ
เออเฮ้อ
อ๋อรถนะอ๋อโอเค แหมคนขายก็หล่อเหมือนกัน ยางหลังพร้อมบรรทุกนี่ล้อแม็กเป็นล้อกระทะ อ่า
พระที่เขาไอ้ยาว
ใช่ถูกต้องเข้าเข้าร้อนๆไม่ใช่กระทะล้อรถอ่า สีเดิมๆบางๆนี่ฟังเสียงฟังเสียง อ่า อันนี้ อ่า สองแสน ปลายปลายอ่าสองแสนปลายปลาย
ของแข็ง
สองแสนปลายปลาย
ของแข็งอะไร
สองแสนปลายปลายนะสองแสนปลายโทรมาคุยกันโทรมาคุยกันโทรมาอ่า ขอรายละเอียดได้เดี๋ยวจะมีราคาให้พิเศษอ่ามาต่อ
เฮ้ยทางนี้ทางฝั่งคืออะไรอะ
อะไรนะ
ทางหลังเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้คือสี่คูณสี่แต่ไม่ใช่อันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า
โอ้
ไม่ใช่สี่คูณสี่นะเป็นตัวท็อปเลยก็คือตัวเดี๋ยวนะ
เอาทำไม่ได้
ไม่เสียงรถมอไซค์ตัว วี ตัวนี้เป็นตัว วี
ตัวซี
เป็นอ่าเป็นตัว วี อ่าปี
ตัวท้ายไม่มี
ปีสองพันสิบห้า สี่คูณสี่นี่เป็นสติ๊กเกอร์ติดเพื่อความสวยงาม
เหรอเก่งหัดดิเออร์
อ่า ใช่มันมันติดตั้งไว้เฉยก็ได้แบบหล่อๆนะมีมีอ่าคิ้ว คิ้วด้วยอ่ามีคิ้วด้วยแล้วก็ยาง
ผิว
ยางลายลูกโม่นะครับ
ฟุตโลที่แห่งคืน
อ่า ถูกต้องไม่ใช่อันนี้ล้อรถนะอันนี้เป็นฮันกรุ๊ปยางฮันกรุ๊ปด้วย
เออฟุต
อ่าโอ้โหดอกเต็มๆเลย
ฟุตปีถามหับเอาไว้อะ
ใช่ถูกต้องไม่ใช่กุ๊กอันนี้มันฮันกรุ๊ปอันนั้นมัน นี่เป็นอ่า push start อ่าก็คือใช้กดปุ่มเอา
เหรอควบคุม
สตาร์ทเครื่อง ใช่เปิดไม่ได้ไม่ได้กุญแจมา
อ้าว
บันไดนี่บันได
ตรงไหนที่ครึ่งทาง
อันนี้เบิกใหม่นะ ใช่บันไดขึ้นห้างอันนั้นมันลิฟต์ขึ้นลิฟต์ดีกว่ากันนะ อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นบันไดเบิกใหม่
เหรอ
น่ะเบิกใหม่ให้เลยนะ
เปิดอะไรเลย
อ่าเบิกใหม่เลยนี่ด้านหน้านี่ นี่นี่ด้านหน้านี่ดูด้านหน้าดำด้านตัดกับสีส้ม
ต้ม
ตัดสีส้ม
กินได้ไหม
ได้กินได้ส้มโอส้มเช้งส้มเปรี้ยวส้มจี๊ด ส้มสี่รส
เหรอ
อ่านี่ครับบันไดคู่นะ อ่าตรงนี้ที่ อ่ากระจก
เออ
พร้อม
ห้องห้า
ใช่กระจกสองหลังพร้อมพร้อมเลยนะคือรถเนี่ยพร้อมใช้งาน
พอไหมนาง
ตัวนี้สองแสนต้นปีสิบห้า
ของแข็ง
อ่าสองสามเก้า
ของสามเอา
นะ อ่ะโทรมาคุยกันเดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้อีก
ตรงนี้อะไรอ่ะหกหลังหลังนะ
อันนี้ผ้าคลุมรถ
เหรอ
ผ้าคลุมรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแย้มให้ดู จะแย้มให้ดู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพันอะไรอ่ะพันอะไรเนี่ย ไว้ก่อน
ไม่รู้อะ
ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่างมามามาให้ดูอ่าเดี๋ยวว่างมามาไลฟ์ให้ดู มาวิดีโอให้ดู ตรงนี้ตอนเดียวเหมือนกันพร้อมใช้งานเลย
ของเดียว
อ่านี่ก็ดีแม็กเหมือนกันพร้อมใช้งานเลย
สีแสกด้วย
ปีสิบแปด
สีสิบแปด
ปีสิบแปดตัวนี้ก็สองแสนต้น
ของแข็งนี่แล้ว
อ่าสองแสนต้น
ทำไมมีแค่ของแข็งเต็มเลย
พร้อมใช้งานเลยเครื่องตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งหกเก้า
อ่า รถเก๋ง นี่นิสสัน
โห ตรงนี้
เทียน่า อ่าสำหรับอ่าเพื่อนๆที่ชอบอ่าขับนิ่มๆสบายๆสไตล์อ่าผู้บริหารนี่ต้องตัวนี้เลยนิสสัน เทียน่า
เห็นหน้า
เครื่อง สองจุดศูนย์ ไอ้ตัวนี้อ่าเครื่องเกียร์ดีหมดเลยนะดีหมดเลยขับนิ่มๆช่วงล่างนิ่มๆเลยขับทางไกลนี่
นิ่มนิ่ม
หลับสบายเอาเถอะระยะทางไกลๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยขับสบายนะคล่องตัว
คือคือสิ่งขับไป
นะ
คือสิ่งขับไปคือสิ่ง
ได้ได้หมดเลย อะไรนะ
คือสิ่งคือพายคือ
ได้หมดเลยขับได้หมดเลยไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กเด็กไม่ได้เด็กยังไม่ยังไม่มีใบขับขี่อ่านี่พรบภาษีมีพร้อม อ่า หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เท่า
อย่าบอกใครนะว่าหนึ่งสี่เก้า อ่าหนึ่งสี่เก้าอย่าบอกใคร ปีสิบสองจดสิบเจ็ด
สี่สิบสองหกสิบเอ็ด
ปีสิบสองจดสิบเจ็ดผลิตสิบสองส่วนอ่าจดสิบเจ็ดเนี่ยอาจจะเจ้าของอาจจะ ซื้อมาในอ่าปีสิบเจ็ดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็รถยังไม่ได้ใช้มาใช้อีกทีปีสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็มาตัวนี้ นี่วีโก้ นี่
สี่โซ่
อ่า Hilux Vigo โตโยต้า Hilux Vigo แชมป์ อ่าสองจุดห้า
แถมเบี้ยง
ถูกต้อง วี เอ็น Turbo นี่นี่ วี เอ็น Turbo นี่ วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันอ่าช่วยเรื่องของอัตราเร่งการประหยัดน้ำมันอ่าแล้วก็เป็น cab smart cab นะ cab เปิดได้นะ เป็น Prerunner นะครับเป็น Prerunner นะ อ่า มีอินเตอร์อยู่บนสไตล์ของมันอยู่แล้วสไตล์ของโตโยต้าอยู่แล้วอินเตอร์ อ่ากระจังหน้า
มีสิบหนึ่ง
ฮะ
สี่สิบหนึ่ง
ใช่ที่เก็บลม <laughs> ที่เก็บลม <laughs> ภาษีหกแปดนะ ภาษีหกแปด
หก
ภาษีหกแปดนะอ่าของเราเนี่ยภาษีเราเนี่ยทุกคันจะต้องเป็นหกแปดไม่หกแปด
หกแปด
ถ้าไม่หกแปดก็ต้องเป็นหกเจ็ดปลายปีเพื่อที่จะ อ่าให้ลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปต่อแล้วเราจัดการให้หมดเลยพร้อมทุกอย่างถูกต้องเราเรามีไปให้พร้อมทุกอย่างเลยพรบภาษีแล้วรับประกันการโอนให้ด้วยนะ
หกเอ๋ย ทุกฟาง
สิบห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันใช่ครับเจ็ดวันสิบห้าวันอ่าต่อมา
สิบห้าทางโถ
นิสสันนาวาร่า
สิบห้าวิ
นี่นาวาร่าปีศูนย์เจ็ด
สี่สูงเลข
ถึกทน ต้องนิสสันนาวาร่าอ่าบรรทุก ก็ได้ใช้ภายในครอบครัวก็ได้เป็น cab cab เปิดได้หกเกียร์ ตัวนี้ปีศูนย์เจ็ดตัวนี้อ่า เก้าหมื่นเก้า ไม่ถึงแสน
เก้าหนึ่งเก้าให้ถึงแสง
อ่าใช้ได้ใช้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบรรทุกโดรน โดรนโดรนบินฉีดยาเกษตรอ่าก็ได้เอาไว้ใช้ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยราคาไว้ถึงแสนก็มีนี่เราก็มีให้
ส่งทางส่งไหนถ้าใครได้หนึ่ง
อ่า ได้หมดเลยได้หมดเลยขับทางไกลได้นะขับทางไกลได้อ่าการันตีเลยว่าขับทางไกลได้เพราะรถคันนี้ใช้อยู่อ่าใช้อยู่แล้วตอนนี้คือ อ่า เอารถส่วนตัวใช้ดีกว่า อ่าอันนี้เราก็เอามาจอดขายเพราะเราเทสให้แล้วว่าชัวร์
ตัว
แอร์เย็นวิทยุดังช่วงล่างดี อ่าโอเคถ้าช่วงล่างไม่ดีเดี๋ยวเราดูแลให้ดูแลให้อ่าเราดูแลให้ต่อมา
สี่
รถแวบคล้ายๆกับสีส้มไหม อ่าอันนี้ก็เป็น นิสสัน นาวาร่าปีสองพันสิบเก้า
สิบแห่งห้า
อ่าปีสิบเก้าดูดิ
สี่สิบเก้า
นี่นี่ดูแม็กดูแม็ก นี่นี่แม็กแม็ก ไม่ใช่แม็กออฟนะแต่ว่ายางเป็นยาง เอ ที อ่าพร้อมใช่แม็กซีด
วางเลทีด้วย
ยางแม็กซีดด้วยอ่าพร้อมลุยเลยดอกเต็มเต็มอ่าสีฉ่ำๆสวยๆอ่าตัวนี้อ่า
แพทตี
นี่ก็สองแสน สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนี่สองสามเก้าสองสามเก้า
สองสองสามเก้า
สองสามเก้าก็ถึงกรุงเทพแล้ว ใช่ไหม
ไปอองทางเราเออไง
กรุงเทพคนผ่านเท่าไหร่ สองสามเก้าเออใช่ ไม่ใช่นี่คือราคารถอ่านี่คือราคารถนะนี่สวยๆครับเดี๋ยวอ่า
เอา
โทรมาคุยกันนะครับแล้วเราก็ จัดการขัดสีล้างทำความสะอาดให้ใหม่อ่าต่อมาอ้าวเอ๊ะพลาดไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ยนี่ก็ตอนเดียวนะ
ฟองเดียวที่แล้ว
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้อ่านกฝากรอยไว้นกฝากรอยไว้เดี๋ยวจัดการให้ล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยของเราก็ออกจากร้านเรานี่คือเราต้องดูแลให้หมด คลิปก่อนออกจาก
พลิกเลย
ออกไปอ่าแล้วพรบต้องมีอ่า
อืม
ตอนนี้อ่ารถตัวนี้พร้อมใช้งานเลยสำหรับพวกสายบรรทุกจริงๆสำหรับสายบรรทุกจริงเพราะว่าข้างหลังเป็นเพลาลอย อาจจะมืดหน่อยนะ เนี่ยอันนี้คือเพลาลอย นี่นี่เนี่ย
เอาพอที่พอที่หวังของละ
ใช่ที่ลอยอยู่บนฟ้าไม่ใช่ลอยอยู่ล่างอ่าไว้รับน้ำหนักอ่าบรรทุกเพลาลอยตัวนี้มันเหมาะสำหรับพวกหกล้อสี่ล้อบรรทุกเล็กอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ใส่ไม้พร้อมหมดแล้ว อ่ายาง
พร้อมเลย
ยางแน่นๆเลยแล้วก็ คอก
นะ
นี่ไปพร้อมคอกเลยให้ไปเลย
พร้อมพอก
อ่าเอาไปเลยอ่าอ่าใช่คอกมัวอ่าใส่ได้หมดเลยทุกอย่างอ้าวข้างในดูได้ด้วย
พอกมาพอกขายพอกอะไร อ้าว
ตอนนี้ไม่ได้ล็อกอ่า บูทวัตเทอร์โบพร้อม
พร้อม
อ่านี่ตัวนี้เครื่อง สามจุดศูนย์
ถามเพื่ออื่นด้วย
อ่าใช่ นี่สวย โทรเลยเอาไปเลย นี่ไปสอง ห้าเก้า
ของข้าวข้าว
อืมสองห้าเก้าไปเลยอ่ารถสวยๆอย่างนี้พร้อมใช้งาน เอารถไปปั๊บบรรทุกของ เป็นเศรษฐีได้เลยรวยเลยเอาไปขนเงินขนทองได้เลยนี่ทุกคันเนี่ยทุกคันจากร้านเราเนี่ยคือสามารถเอาไปขนเงินขนทองได้หมดนะอ่า
ตายนก
ใช่ครับต่อมา นี่ สาวทนอีกแล้วอันนี้เป็นอ่า Ford Ranger ปีสองพัน
เป็นเพื่อที่แห่งทุก
ปีสองพันสิบหก ปีสองพันสิบหกแคป อ่าไอ
แห่งแรกด้วย
ใช่ไฮเลเซอร์นี่ เอ็กซ์ แอล เอส ยกสูงอันนี้มันตัวยกสูงนะ
ก็คือ
อ่านี่เป็นตัวยกสูงโดยกำเนิดเลยอ่ายกสูงมันเอง ล็อกเอาไว้เหมือนกัน <laughs> นี่ สองจุดสอง
ของทุกของ
เครื่อง สองจุดสอง หกเกียร์
เตีย
อ่าแล้วยาง แม็กลูกโม่ นะครับอ่าใช่ยาง
ทุกโอ
เอ ที เหมือนกัน
เอซี
อ่าโยโกฮาม่า อันนี้โยโกฮาม่าชื่อยางนะไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่ออำเภอของญี่ปุ่นนะไม่ใช่นะอันนี้ชื่อยาง นี่ดูนี่ โคตรหล่อ โคตรหล่อเลยดูด้วยหน้าตามได้ไงหน้ามันได้
ไปถูก
อ่าดูดูเหมือนคนขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คนขายไม่ดูนะคนขายหวาน คนขายหวาน
ต่างเพียบ
อ่าขายหวานเทียบ นี่พร้อมลายด้วยมีอ่าลายสติ๊กเกอร์เป็นอ่าเรนเจอร์ให้พร้อมเลย อ่า มีลายสติ๊กเกอร์เรนเจอร์ให้พร้อม อ่า
หอมเลย
อันนี้ โอ้พิเศษเลยเนี่ย พิเศษเลยเนี่ยอันนี้สอง
พี่เต้ ไอ้พี่เต้กลับบ้าน
พิเศษใส่ไข่เพิ่มเส้นเพิ่มหมูเพิ่มลูกชิ้น ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว อ่า สองกลางกลาง
ของกลางๆ
สองกลางกลาง สองกลางกลางบอกแค่นี้ก็สองกลาง ถ้า เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าสนใจโทรมา
ของเลยไม่มี
โทรมาคุยว่าสนใจฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวราคาเท่าไหร่ ปีนี้รุ่นนี้ อ่า เดี๋ยวมีพิเศษให้ ทุกคันเรามีพิเศษให้หมด
พี่เต้ไข่เท้าไข่
นะ ถูกต้องพิเศษใส่ไข่เพิ่มข้าวเพิ่มก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ อ่ามีคันนึงมีคันนึงนะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรตอนเดียวเหมือนกัน
ของ
วัยรุ่นดูไบอ่า นี่ ยาง ลายลูกโม่แม็กลูกโม่เหมือนกันเหมือนกันเลย
โอ้โห
อ่าดอกเต็มเต็ม ใช่
เต็มเลย
ใช่แล้วบันไดเบิกใหม่นะ อ่าบันไดเบิกให้ใหม่เลย อ่าบันไดเบิกให้ใหม่ใช่
เออไงเลย
บันไดเบิกใหม่เลย แล้วก็สติ๊กเกอร์
อันนี้ครับติ๊กเออร์อะไรอ่ะ
อ่าสติ๊กเกอร์แรกนี่
แทกไปแทก
นี่ไม่ใช่หมูเด้งนะ
เหรอ
ไม่ใช่หมูเด้งนะ อ่า นี่เป็นเป็นอ่าแรก ไม่ใช่ไม่ใช่หมูเด้งแรก
แทกไปแทก
<laughs> นะ คนขาย <laughs> เริ่มไปเรื่อย อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่แต่เป็นตัวธรรมดานะ
ตัวทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่คูณสี่อันนี้เพิ่มอ่าให้มันมีสีสันขึ้นให้มันดูแบบอ่าเป็นวัยรุ่นหน่อย ให้มันดูเป็นเป็นแบบ สายสายสายแบบโหดถึกหน่อย เพราะว่ามันถึกอยู่แล้วโหดถึกอยู่แล้วนี่ นี่กันชนกันชนกันชนใหม่นะ กันชนเบิกเบิกให้ใหม่เลยเหมือนกัน
เออไปเลย
บันไดข้างกันชนเบิกใหม่หมดเลย คือเอาไปเนี่ย ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วพร้อมเลย
พร้อมเลย
อ่า พร้อมเลยพร้อม
ไปพร้อม
พร้อมบรรทุก พร้อมเที่ยว อ่า พร้อมทุกอย่างอ่ะ เอางี้ดีกว่า พร้อมทุกอย่างเลย นี่ซุ้มล้อ ซุ้มล้อมีให้หมด บันไดก็ใหม่บันไดใหม่ อ่าฟอร์ดเราเนี่ย สองแสนกลางเกือบ
ของแผงล้างที่แล้ว
เกือบทุกคันโทรมาคุย
ล้างของแผงล้างครับ
สองแสนกลาง ใช่ถูกต้องสองแสนกลางโทรมาคุยได้เลย เพราะว่าอันนี้หน้าเดิมหลังเดิมหมดเลยนะ รถเราไม่มีไม่มีชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มี นะของเราไม่เอาไม่ขาย
ไม่ขาย
นะอุบัติเหตุหนักเราไม่ขาย เพราะว่าอ่า เพื่อนๆเขารู้อยู่แล้วว่า การการเช็ครถเนี่ยจะเช็คยังไงแบบไหนยังไง ซึ่งเรามาแล้วเนี่ย โหมันหนักใจเรา มันหนักใจเราเราไม่เอา เราไม่เอาเราอย่างนี้ไม่ดีกว่าขายแบบนี้สบายๆแบ่งๆกันใช้ นะแบ่งแบ่งแบ่งรถกันไปใช้ เพราะว่า เผื่อเพื่อนฝูงจะไปอ่าทำมาหากินหรือว่าเอาไปอ่า
ไปเที่ยวครับเปล่า
อ่าไปเที่ยวสาวไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้อ่าอันนี้เผื่อจะไปทำมาหากินมาทุกของค้าขายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เหรอ
อันเนี้ยเราจัดให้คือ
ทำหนังนี้ป่ะ
ใช่ทำงานดีกว่าเพราะเราจะได้อ่าหนึ่งก็คือเราซื้อสดไปเนี่ย เราจะได้ไปต่อยอดต่อทุนได้ต่อกำไรได้อันเนี้ยคือคือมันเราทำให้หมดแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเราจัดการให้หมดนะเราเรามาคุยกันใช่เราคุยกันเราคุยกันอ่ะอันนี้อันนี้ภาษีไม่ขาด
รถล่าง ขาที่หูหึงด้วย
อ่าโอเคอันนี้ภาษีไม่ขาดเอางี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวมามามาให้ดูใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมา มาทำวิดีโอให้ดูใหม่ดีกว่ายังมีอีกหลายคันที่ยังเข้ามาไม่หมด เดี๋ยวมาให้ดูใหม่
สิบวัง
โอ้มีหลายคันเลยมีหลายคันทั้งรถเก๋งเอ้ยอ่ากระบะแคป มาสด้าอ่าเราก็มีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมรถเก๋งก็จะมีซีวิกซิตี้ อ่าแจ๊ส อ่าอ่าพีด้าที่พร้อมสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเรามีมาให้หมดเลย อ่าแล้วก็วีออสเกียร์ธรรมดา เราก็มี
เฮียทำอ่า
วีออสเกียร์ธรรมดาปีสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูราคากันโอ้โหราคาโดนๆเลยสำหรับสายซิ่งวัยรุ่นนะโอเคดังนั้นอ่ะไม่รบกวนเวลาแล้วเพราะว่ามัน
สี่สิบห้า
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำล้างรถต่อ จะต้องไปล้างรถต่อเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไม่เสร็จ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่า อั้นซิ่งรถสวย หรือโทรมาคุยกันที่เบอร์ศูนย์
เออพี่ออ
หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง แปดถามได้ทุกอย่างครับเกี่ยวกับเรื่องรถ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างยกเว้นสตังค์
สิบ
ยกเว้นสตังค์ <laughs> ถามได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับราคาเท่านี้อ่าแบบนี้แบบนี้รถจะต้องเป็นยังไงบ้างไงบ้างรถดีไหมอะไรยังไงไหมโอเคเดี๋ยวเราตอบให้ตามความเป็นจริงทั้งหมดนะโอเคครับยังไงก็ฝากกด
มีโซโซเฮงอาหังไหม
อะไรนะ อะไรนะ
มีแถมอะไรยังไหม
อ๋อมีมีมีโทรมาเลยให้โทรมาโทรมาเดี๋ยวเราจัดให้ทุกคันเลยมีมีให้หมดเลยมีแถมมีโปรโมชั่นมีส่วนลดมีของแถมลดพิเศษให้อะไรให้เดี๋ยวเราให้หมดเลยมาให้โทรมาคุยกันเถอะ นะของเราพร้อมยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับ บริการดุจญาติมิตร เหมือนครอบครัวเรามาซื้อรถเราก็ต้องหารถดีๆให้กับครอบครัวเราไป อ่าโอเคยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับอั้นซิ่งรถสวยนะฮะ
ตั้งที่ไหว
ใช่ครับผมฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังกำลังใจ กำลังใจให้ให้หน่อยครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ